รายการนี้จะทำขึ้นด้วยความพึงพอใจของผมเอง หากมีข้อมูลใดผิดพลาดท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Azur Lane ถามตอบนะครับ คือตอนเนี้ยหลายๆคนน่าจะฟาร์มอีเวนต์ Vanguard กันเสร็จเกือบหมดแล้ว น่าจะเข้าสู่ช่วงพักกันแล้ว ก็ช่วงนี้ก็คงไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่ นอกจากไปนั่งเก็บไอ้บอส Operation Siren ตัวใหม่ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีของเล่นใหม่ น่าจะเห่อกันไปอีกสักพักหนึ่ง อ่า นี่หน้าตาของเล่นใหม่พวกเรา ก็ไปนั่งตีบวกแล้วก็ re stat นั่งตีบวกแล้วก็ re stat นั่งตีบวกแล้วก็ re stat และสรุปก็คือวัตถุดิบหมด รอหาอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้มีคำถามแค่เจ็ดข้อนะฮะ ก็คงไม่ได้นานเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวขึ้นคำถามข้อแรกเลย ขอวิธีการหาอุปกรณ์ไปทำของใน Gear Lab ง่ายๆ ไวๆหน่อย ถ้าไวๆอ่ะไม่มีครับ แต่ถ้าง่ายๆนะมี ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะว่าโหมด Operation Siren เราปล่อยบอทได้ อันดับแรกก็คือเราจะเตรียม เอ พี กันก่อนนะฮะ ก็ไปตรงที่ผมวงสีแดงไว้ เสร็จแล้วผมก็จะจ่ายน้ำมันอาทิตย์ละ หนึ่งหมื่น ซื้อ เอ พี มา หนึ่งพัน พอซื้อ เอ พี เสร็จก็ไปที่เมนูที่อยู่ทางด้านล่างขวา ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้ ที่ผมวงสีแดงไว้คือให้ตั้งค่าตามได้เลยนะครับ ส่วนที่ผมวงสีส้มไว้อะเพราะว่าถ้าหากว่าเราต้องการของระดับสูงอย่างเดียว เราไปด่านที่ความยากระดับสูง แล้วกด repeat this zone แต่ว่าถ้าเราอยากได้ของหลายๆระดับ ให้เราเลือก select random zone ก็ประมาณนี้แหละครับ ปล่อยบอทมันวิ่งไป นี่แหละวิธีที่ง่ายที่สุดละ คำถามต่อมานะครับ ทำไมเรือบางลำในโลกจริงเป็นประเภทหนึ่ง แต่พอเข้าเกมกลับเป็นอีกประเภทหนึ่ง อย่างเช่น Dunkirk Class Battleship ในเกมเป็น Battle Cruiser แล้วก็ O Class Battle Cruiser เอเกียดันกลายเป็น Large Cruiser แต่ว่าโอดินเป็น Battle Cruiser ก็คำถามเนี่ยผมอาจจะตอบได้แบบไม่ละเอียดเท่าไหร่แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ด้านนี้เท่าไหร่ แต่ก็จะมีบางส่วนที่แบบว่ามันหาอ่านได้บ้าง ก็เดี๋ยวผมจะขอตอบเรื่องของเอเกียกับโอดินก่อน อย่างแรกเลย คือเอเกียกับโอดินอ่ะ มันไม่ใช่ตัวละครที่มันเป็น original ของ Azur Lane มันเป็นตัวละครที่ collab มาจากเกม World of Warship เพราะฉะนั้นเราจะเอา lore ใน World of Warship อะมาอ้างอิง คือผมก็เคยได้ยินมาอยู่นะ เรื่องที่ว่าเอเกียกับโอดินมันตัว hull เรือมันเป็นคลาสเดียวกันอะก็ถ้าดูจาก lore ใน World of Warship ก็คือเขาแยกมาอยู่แล้วว่าทางโอดินอะเป็น Battleship คือ World of Warship อะเขาจะรวม Battleship กับ Battle Cruiser ไว้ตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ตัว Large Cruiser หรือว่า Heavy Cruiser Light Cruiser เขาก็จะเรียกว่า Cruiser เฉยๆ เอเกียก็ถูกจัดให้อยู่ในประเภท Cruiser ของ World of Warship คือเอเกียกับโอดินอ่ะมันเป็นตัว collab ไง เราไปเอาของเขามา แล้วก็คงต้องอ้างอิงจากที่ที่เราเอาของเขามา แต่ว่าต่อมาคือจะเป็นของดันเคิร์กที่ว่าทำไม Battleship ถึงกลายเป็น Battle Cruiser เท่าที่ผมไปเปิดวิกิอ่านมาดูนะ คือตัวดันเคิร์กอ่ะมันเป็น Fast Battleship Fast Battleship หรือก็คือ Battleship เร็วอ่ะ ทีเนี้ยผมก็เลยลองไปนั่งเช็ครายละเอียดของวิกิ Fast Battleship ดู ผมก็เลยไปเจอตรงนี้เข้าในวิกิของ Fast Battleship ก็คือตัวของ Dunkirk Class ครับ ถ้าสมมุติว่าเราอ้างอิงตามการเรียกของ Royal Navy หรือก็คืออังกฤษอะมันจะจัดว่าเป็น Battle Cruiser ก็แค่นั้นเอง ผมก็คิดว่าบางทีเกมก็คงจะเอารายละเอียดตรงนี้แหละ มาจัดว่าทำไมตัวดันเคิร์กถึงเป็น Battle Cruiser เพราะว่าอย่างพวก Kongo class Kongo class ที่ต่อมาตอนแรกเองจากอังกฤษก็เป็น Battle Cruiser ครับ แต่ว่าได้อัปเกรดเป็น Fast Battleship ภายหลัง ก็เขาก็ยังเรียกกันว่า Battle Cruiser เหมือนเดิม ก็ผมรู้แค่นี้แหละ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ละกัน คำถามข้อต่อไปนะครับ ทำไม prefix ตัวย่อของอิตาลีถึงใช้ อาร์ เอ็น ทั้งที่น่าจะใช้ อาร์ เอ็ม ของ Regia Marina มากกว่า ก็เหตุผลที่เขาใช้ อาร์ เอ็น แทน อาร์ เอ็ม นะ อันเนี้ยผมไม่รู้ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้อะก็คือ อาร์ เอ็ม กับ อาร์ เอ็น อะมันมีความหมายเหมือนกัน คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาต้องการใช้คำที่เป็นภาษาอังกฤษ เขาก็เลยใช้เป็น อาร์ เอ็น แทนที่จะใช้เป็นภาษาอิตาลี ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วกันนะ ก็คำถามต่อไปนะครับ วิธีสอนผู้เล่นใหม่ใช้วิกิกับ Translate คือถ้าสมมุติว่ามันมีวิธีสอนผู้เล่นใหม่ ใช้วิกิกับ Translate อยู่บนโลกนี้จริงนะครับ ผมคงไม่ต้องมานั่งทำรายการถามตอบนี่หรอก เชื่อผมดิ ก็มันเป็นปัญหาโลกแตกแล้วกันฮะ เป็นทุกเกม ไม่ใช่แค่เกมนี่หรอก งั้นคำถามข้อต่อไปนะครับ อ่าคำถามข้อนี้คนถามเขาขอแก้คำถามเนาะ ค่า reload ของ บี ซี บี บี ซี บี แอล ซี บี แนะนำหน่อยว่าควรมีเท่าไหร่ถึงไปได้ทุกโหมด ก็เอาจริงๆอะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการโหลดปืนเป็นระยะเวลา ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่มันก็พอครับ ก็เดี๋ยวผมขอพูดในภาพรวมแล้วกัน คือโดยปกติแล้วอะ status ค่า reload ของ บี บี หรือ บี ซี อะเราจะไม่ค่อยแก้กันหรอก คือในช่วงหลังๆเลยอะช่วงท้ายเกมอะเราจะไม่ค่อยใส่ item ที่ว่ามันแก้ไขค่า reload เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะไปอาศัยค่า reload จาก Fleet Tech แทน ก็อันดับแรกนะครับก็คือเรือลำที่เราจะใช้อะเราเก็บค่าความสัมพันธ์ให้มันถึง สองร้อย ก่อน พอถึง สองร้อย ปุ๊บ มันจะได้โบนัส status ทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้คือเราจะได้ค่า reload สูงสุดแล้วอ่าครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บโบนัสค่า reload ตรง Fleet Tech นะครับ คือตัวผมเองอะไม่ค่อยได้เล่น บี บี เป็นหลักเท่าไหร่ ผมเลยไม่รู้ว่าค่า tech ที่มันแนะนำอะคือเท่าไหร่ ผมก็เลยไปถามคนในดิสมา ก็คุณโฮลี่เขาก็แนะนำมาที่ สิบ แล้วก็คุณ สิบ เอ็น เอ็ม เนี่ย คือเขาจะบอกว่าทุกๆ ห้า มันจะ reload เร็วขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง วิ เขาก็แนะนำให้เก็บเป็น ห้า สิบ หรือ สิบห้า คือเอาจริงๆอะเราไม่ค่อยได้สนใจ status reload เท่าไหร่หรอกครับ สิ่งที่เราสนใจจริงๆคือผลลัพธ์สุดท้ายอะว่ามันใช้คู่กับอาวุธอะไร แล้วว่ามันยิงออกมาวินาทีที่เท่าไหร่ พออย่างเงี้ยมันจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือไอตัว Vanguard อะที่ ผมเคยคุยไปในคลิปก่อนนั้นเนี่ยที่ว่าถ้ามันใส่ปืนลุงแล้วมันจะยิงไวกว่าเพื่อนแล้วมันทำ combo กับเพื่อนไม่ได้อะ มันก็จะอารมณ์นี้เลย คือถ้าเป็นตัวอื่นอะเราจะใช้ค่า reload เต็มกันเป็นส่วนใหญ่แหละ แต่ถ้า Vanguard อาจจะต้องแก้นิดนึง ก็เดี๋ยวผมพูดในภาพรวมแล้วกันเนาะ คือตัว Vanguard อะเขาบอกว่าให้แต่งงานอะเก็บความสัมพันธ์สองร้อย แต่ว่าตอน enchant อะให้แค่ enchant fire power ไม่ต้อง enchant ค่า reload เข้าไปเยอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวผมขอพูดถึงค่า reload ของ ซี วี แอล และ ซี วี กันบ้าง คือทางสาย ซี วี อ่ะ เมื่อก่อนสมัยตอนที่ยังสู้กับฮิริวเมตาครับ คือสมัยนั้นอ่ะเรายังไม่มี บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ที่เป็นเครื่องบินต่อต้านเกาะกลางเนาะ ผมจำได้ว่าคลิปแรกที่มันมีคนปล่อยออกมาที่สามารถจมฮิริวเมตาได้ใน fight เดียวอ่ะ คลิปนั้นอ่ะเขาทำค่า reload ของ ซี วี อยู่ เขาใช้นางาโตะ ใช้โชคาคุ แล้วก็ชินาโนะครับ คือเขาใส่จูแปดเจ็ดที่ตีบวกเต็มใช่ป่ะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องบิน fighter ที่ค่า reload มาน้อยๆอ่ะ แล้วก็เพิ่ม status reload ให้ ซี วี นิดนึง เพื่อที่ว่า ซี วี อ่ะมันจะโหลด air strike เสร็จสี่ชุดก่อนที่จะหมดเวลาตีบอส meta อันนั้นเขาเป็นคลิปแรกเลยที่เขาจมฮิริว meta ได้ ก็ช่วงนั้นอ่ะ พอคนเขาเห็นว่ามันทำสี่ air strike กันได้อ่ะ บางคนเขาก็มาหาลอกกันบ้าง ก็คือดันค่า reload ซี วี ไปนิดนึง เก็บ tech ของ ซี วี แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเนี้ยไม่ทำกันแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่เรามี บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า กันมา เราสามารถจมบอสได้ในสาม Air Strike เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดันค่า reload ของ ซี วี ให้ไปถึง Air Strike ที่สี่ เพราะฉะนั้นค่า reload ของ ซี วี ก็คือเดิมๆเป็นยังไงก็ใช้อันนั้นไปเลยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บเพิ่ม ที่เก็บเพิ่มอย่างเดียวก็คือแนะนำว่าเก็บ tech reload ของ ซี วี ไว้เฉยๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เพราะว่าผมเองก็คงพูดได้แค่ในภาพรวมอ่ะ ผมคงไม่สามารถบอกตัวเลขตรงๆได้ว่าเรือลำไหนมันควรมีค่า reload เท่าไหร่ โดยปกติแล้วก็คือเราใช้ค่า reload เต็มไปเลยนะ ใช้เต็มไปเลยไม่ต้องคิดมาก ยกเว้นตัวเดียวคือตัว Vanguard ที่อาจจะต้องลดลงมา แต่ว่าบางคนเขาก็ใช้ Vanguard ที่ค่า reload เต็มนะ ก็คือในเมื่อ Vanguard มันยิงเร็วกว่าเพื่อนแล้วอ่ะเขาเขาใส่เร็วสุดไปเลย ก็คือช่วงเวลาในการตีบอส meta โดยปกติแล้วเราใส่เร็วสุดให้ บี บี อ่ะมันจะยิงได้ประมาณสี่ชุดโหลดปืนเสร็จสี่ครั้งอ่ะ ก็บางคนเขาก็เลย เออแวน Vanguard ค่า reload มันเยอะแล้วเขาใส่สุดเขาก็เลยในช่วงเวลาตีบอส meta เขาโหลดปืนใหญ่เสร็จห้าชุด ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคำถามข้อต่อไป ก็อุปกรณ์ลดค่า spread ของ บี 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 ซี มีผลต่อการเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่า spread เอ่อคือมันคือค่าการกระจายตัวของกระสุนเนาะ คือไออุปกรณ์ที่มันลดค่าการกระจายตัวของกระสุนอะถามว่ามันมีผลต่อการเล่นมากน้อยแค่ไหนไหมครับ ก็ผมขออ้างอิงจากด่าน สิบสี่ แล้วกัน เพราะด่าน สิบสี่ เป็นด่านธรรมดาที่ยากสุดในตอนนี้แหละ คือถ้าถามมันมีผลกับการเล่นไหมมากน้อยแค่ไหน ผมขอตอบเลยว่าไม่มีครับ เพราะเราสามารถผ่านด่าน สิบสี่ ได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ไออุปกรณ์ตัวนี้ด้วยซ้ำอ่ะ ก็บางคนอาจจะสงสัยว่าอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรนะฮะ นอกจากไอโต๊ะสั่งยิงอันใหม่อ่ะ ที่เป็นเกียร์ลุงที่เพิ่งมา มันจะมีอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถลดค่าการกระจายของกระสุนได้ มันจะทำให้กระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้นสำหรับ บี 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 ซี นะฮะ มันก็คือไอเทมชิ้นนี้ ก็จากรูปร่างหน้าตาของมันนะฮะผมขออนุญาตเรียกมันว่าปลั๊กสามตา ก็ไอ้ปลั๊กสามตาเนี่ยคุณเคยเห็นใครใช้ไหมฮะ คือผมจะบอกเลยว่าผมเล่น Azur Lane มาหลายปีอะผมยังไม่เคยเห็นใครหยิบเกียร์ชิ้นเนี้ยไปใช้เลย ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันไม่ค่อยมีผลกับการเล่นเท่าไหร่ครับ ก็เอาไปเล่นได้ครับ ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรด้วย แค่บางทีเราอาจจะโฟกัสที่การเร่ง damage มากไปหน่อย เราเลยไปใช้เกียร์ชิ้นอื่นที่ว่ามันเสริม crit rate crit damage อะไรพวกนั้นเราไม่ได้ใช้เกียร์ที่มันลดการกระจายของกระสุน ก็ลองเอาไปเล่นดูก็ได้ครับ จริงๆผมก็ว่าจะหาลองอยู่เหมือนกันว่าจะไปลองอยู่เหมือนกันว่ามันใช้กับปืนอะไรแล้วแบบกระสุนมันลงเป็นจุดเป้าเดียวเลยไหม ก็ขึ้นคำถามข้อต่อไปเลยแล้วกันครับ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ค่า status หนึ่งหน่วยคิดเป็น damage เท่าไหร่ โห ยากอะเฉลยที คือถ้าถามผมอะว่ามันคิดเป็น damage เท่าไหร่อะผมตอบไม่ได้หรอกเว้ย ยังจำสมการคำนวณ damage อันเก่าได้ไหมฮะ ที่เคยโชว์ไว้สักคลิปใดคลิปหนึ่งอะก็เห็นไหมครับว่าค่า Firepower กับค่า เอ วี ไอ มันโดนหารตั้งร้อยอะคือจากสมการแต่ละอันอะก็คือต่อไปแต่ละตัวมันเปลี่ยนไปตามปืนแต่ละกระบอกไง คือปืนแต่ละกระบอกอะ base damage มันก็ไม่เท่ากันใช่ปะ coefficient มันก็ไม่เท่ากัน แถมตัวละครแต่ละตัว slot efficient ก็ไม่เท่ากันอีก ไหนจะไอ random ศูนย์หนึ่งสองที่อยู่ข้างหลังอีก ก็ <laughs> ก็ถ้าอยากรู้จริงๆ ก็ลองเอาสมการนี้ไปกดเครื่องคิดเลขเองแล้วกันครับ เพราะว่าสมการมันยาวขนาดนั้นผมคงไม่กดเองเหมือนกันนะก็วันนี้มีแค่นี้ครับ คำถามมีแค่นี้แล้ว ก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกัน ถ้าว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าใครมีอะไรสงสัยก็เข้ามาสอบถามใน Discord เนาะ ส่วนถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ก็ที่ผมขึ้นหน้านี้เพราะว่าผมขี้เกียจทำหน้าเครดิตใหม่แล้วกัน ก็ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ